สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราค่ะ ที่เราทำไปทั้งหมด 3 สูตรด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สูตรแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ผ่านไป 15 วันแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรแรกนะคะ ที่เราทำก็คือจะมี ไข่ไก่อย่างเดียวนะคะ 1ช้อนแล้วก็อันนี้สูตรที่2นะคะ สูตรที่2ของเราก็จะมี2ขวดนะคะ จะมีไข่ชูรสแล้วก็น้ำปลาอยู่ในนี้นะคะ ก็ถ้า7วันแรกนะคะ สูตรที่2จะเร็วมากเลยค่ะ อันนี้ก็คือสูตรที่3นะคะ ส่วนอีกขวดหนึ่งสูตรที่3เหมือนกัน แต่ว่ารัดเติม อาหารไปเพราะว่าเนื่องจาก7วันแรกนะคะ มันไม่แดงค่ะ รัดก็เลยเติมพวกกะปิพวกไข่น้ำปลาลงไปเพิ่มนะคะ เติมอาหารเข้าไปเพิ่มนะคะ ขวดที่เติมนะคะ เติมอาหารไปเนี่ยยังไม่แดงนะคะ แต่ว่าขวดที่ยังไม่ได้เติมอาหารไปนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่3ก็คือมีไข่ชูรสแล้วก็น้ำปลาแล้วก็บวกน้ำตาลเพิ่มเข้าไปนะคะ7วันแรกนะคะเขายังไม่แดงเลยค่ะ ก็คือจะเป็นสีแบบนี้เลยนะก็คือไม่แดงเลยนะคะแต่ว่าพอพ้นจาก 15 วันไปแล้วนะคะ สีแดงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เปลี่ยนสีไปเลยค่ะ เป็นสีนี้เลยนะคะ ตั้งตากแดดทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ ไม่ได้มาเปิดคายแก๊สหรือว่าอะไรนะคะ ก็คือเขาก็จะแดงขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะคะ สูตรที่ใส่น้ำตาลเนาะ ก็แสดงว่า จะแดงช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าก็แดงค่ะ ถ้าใส่น้ำตาลก็แดงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะแดงช้า กว่าตัวที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ สูตร2กับสูตร3แค่สูตร3เพิ่มน้ำตาลไปนะคะ แต่ว่าจะแดงช้า 15 วันแล้วจะแดงนะคะ ส่วนอันที่เติม อาหารเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็ยังไม่แดงเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะสีก็จะใกล้เคียงกันเลยนะคะ ระหว่าง ตัวที่เป็นไข่น้ำปลาชูรสนะคะ ออกจะสีส้มมากกว่า อันเนี้ยจะ สูตร3ที่ใส่น้ำตาลไปนะคะ จะมีแบบ ออกสีแดง มากกว่า นะคะ สีจะต่างกันเล็กน้อยนะ วันนี้รัฐก็จะมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ ก็3สูตรนี้ก็คือแดงเหมือนกันหมดนะคะ เราก็ไม่ต้องไปเติมอาหารแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวดูต่อไปว่าอีกขวดที่เติมอาหารนะคะ มันจะแดงขึ้นไหม อันเนี้ยจุลินทรีย์ตัวอื่นอาจจะใช้น้ำตาลหมดแล้วก็ได้ แล้วก็ อาจจะ ทำสังเคราะห์เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขึ้นมาใน 15 วันหลังเนาะ ก็แดงเร็วขึ้นมาเลยค่ะ สีแปดขึ้นมาเลย หลังจาก 15 วันไปแล้วนะคะ อันนี้แดงตั้งแต่ เริ่มแดง3วันแรกนะคะที่เราทำแต่ว่าอันที่ไม่ได้ใส่ ชูรสกับน้ำปลานะคะสีมันก็จะออกแบบสีส้มอ่อนๆส้มออกเหลืองๆ แต่ว่าใส่น้ำปลา กับชูรสไปมันก็จะสีเข้มขึ้นนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ